ฮัลโหลครับแม่ สบายดีไหม
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ลูก แม่สบายดี
ผมอยากให้แม่มาอยู่ด้วยกัน
แม่ไปอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอกลูก มันแออัด มันคับแคบ แม่อยู่บ้านนอกนี่แหละ ดีแล้ว
ผมเสียใจมากเลยครับแม่ ที่ไม่ได้มาดูใจแกตอนแกสิ้นลม
ไม่เป็นไรหรอกนะ แกไปสบายแล้ว
ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ บอกเราได้นะเพื่อน
ทำไมรบกวนนายหรอก แค่นี้นายก็ช่วยเยอะละ ว่าแต่ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่อะ
ไปไร่ไปนาทำสวนนิดๆหน่อยๆหลักๆก็ดูแลแม่
อ้าวเหรอ แล้วถ้าทำงานแบบเนี้ย จะเอาเงินที่ไหนมาดูแลแม่ แล้วจะมีเงินมีทองกับเขาตอนไหนกัน
ก็เท่าที่มีแหละเพื่อน
โอ้ยหญ้ามันตลกเนาะ ฝนตกมันขึ้นเร็วจัง
แสดง
โอ้ย
ตัดหญ้าแล้วเหรอ
ตัดเฉยๆนี่แหละมันลุก หาเรื่องหาโอกาสออกกำลังกายด้วยแหละ ยายนุชยายนุชมาดูนั่นสิ
อะไรอ่ะตาแดง
นั่นไง ลูกชายยายปัดน่ะ ฉันไม่เคยเห็นมันไปทำงานที่ไหนเลยอ่ะ วันๆน่ะคลุกอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไล่ไปนาเหมือนชาวบ้านเขาเลย ไม่เหมือนลูกชายยายนุชอ่ะเรียนจบวิศวกรทำงานกรุงเทพ ส่งเงินส่งทองมาให้แม่ทุกเดือนโอ้โหอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อนะ อยากกินอะไรก็ได้กินไม่ต้องอดอดอยากอยากโอ้ยสบาย
จ้า ว่าไงจ้าขายดีไหมวันเนี้ย
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
วันนี้แม่เอาอะไรบ้างคะ
อืมเอากะหล่ำโลนึงแล้วก็เนื้อโลนึงจ้ะ มีเนื้อสวยๆเหมือนเดิมใช่ไหมลูก
จ้าฉันเตรียมไว้ให้ยายนุชเหมือนเดิมนั่นแหละ ว่าแต่ยายนุชน่ะน่าอิจฉาเนาะ ลูกส่งเงินมาให้ไม่ขาดมือเลยอืมอยู่บ้านสบายเลยเนาะ เดี๋ยวจัดให้แป๊บนึง
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบจ้า ตังทอนค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีลูกออสปลาซิวขายไหมครับ
มีจ้าเตรียมให้อยู่แป๊บนึงนะ
ทั้งหมดกี่บาทครับเจ๊
ทั้งหมดสามสิบบาทจ้ะ
อ๋อครับครับ นี่ครับ
ฮัลโหลว่าไงลูก
ฮัลโหลครับแม่ สบายดีไหม
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ลูก แม่สบายดี
เรากินข้าวหรือยัง
อืม แม่กำลังกินข้าวอยู่ลูก
ผมอยากให้แม่มาอยู่ด้วยกัน ผมชวนแม่หลายครั้งแล้ว แต่แม่ก็ไม่ยอมมาสักที
แม่ไปอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอกลูก มันแออัด มันคับแคบ จะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวก อืม และอีกอย่าง แม่ไม่รู้จักใครเลยที่นั่นน่ะ แม่อยู่บ้านนอกนี่แหละ ดีแล้ว ว่าแต่ลูกเธอ ตั้งใจทำงานนะ หาเงินหาทอง
ครับแม่ เงินที่ผมส่งให้แม่ทุกเดือน แม่พอใช้อยู่ใช่ไหม
จ้า พอใช้อยู่ ไม่ขาดเหลืออะไรหรอก
ครับแม่ งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้า ตั้งใจทำงานนะลูก จ้าจ้าจ้า
โอ้ยแม่ก็ตีแรงเกิน เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอา มามา รับนะแม่ มามา
คุณปัดอยู่ไหมคะ คุณปัดเชิญรับยาที่ช่องหนึ่งค่ะ คุณปัดอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับหมอ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ผมมารับยาแทนคุณแม่ปัดครับ
อ๋อโอเคจ้า ค่ายาแม่ปัดสามสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเชิญชำระเงินที่ช่องการเงินนะคะ แล้วก็กลับมารับยานะคะที่ตรงนี้นะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
คุณนุชนาธค่ะ เชิญรับยาที่ช่องหนึ่งนะคะ อยู่ไหมคะ คุณนุชนาธเชิญค่ะ
แม่เองจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ยากินเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่เช้ากลางวันเย็นครั้งละสองเม็ดค่ะ คุณแม่นี่ดีเนาะ มีลูกชายดูแลดี ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย คงไม่ดูแลดีขนาดนี้ค่ะ
จ้า
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณดูแลลูกแล้วกันนะ เดี๋ยวผมช่วยงานทางนี้ก่อน
คุณพ่อครับ เราจะกลับบ้านตอนไหนครับคุณพ่อ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว อยู่ที่นี่ไม่สบายเหมือนบ้านเราเลย เรากลับบ้านกันเถอะพ่อ
เสียใจด้วยนะเพื่อน
เออ ขอบคุณมากเว้ยที่มาช่วยงาน
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกัน
เจอกัน ขอบคุณนะครับแม่
จ้า เสียใจด้วยนะลูก
ผมเสียใจมากเลยครับแม่ ที่ไม่ได้มาดูใจแกตอนแกสิ้นลม
ไม่เป็นไรหรอกนะ แกไปสบายแล้ว แม่ไปก่อนนะลูก
ขอบคุณมากครับแม่ จ้ะ ขอบใจนายมากนะ ที่อยู่ช่วยงานตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อืม ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ บอกเราได้นะเพื่อน
เราไม่รบกวนนายหรอก แค่นี้นายก็ช่วยเยอะละ ว่าแต่ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
อ๋อ วันๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก ไปไร่ไปนา ทำสวนนิดๆหน่อยๆหลักๆก็ดูแลแม่
อ้าวเหรอ แล้วทำงานแบบเนี้ย จะเอาเงินที่ไหนมาดูแลแม่ แล้วจะมีเงินมีทองกับเขาตอนไหนกัน แบบนี้ก็ไม่รวยสักทีสิ
ก็เท่าที่มีแหละเพื่อน ไปก่อนนะ
เจอกันเพื่อน
กลับยังแม่
สงสารยายนุชเนาะ ขนาดลูกชายที่แกรักนักรักหนา ยังไม่มาดูใจแกตอนสิ้นลมเลย ทิว แม่ว่านะ การที่เราเกิดเป็นคนจนอย่างเงี้ย มันก็ดีอีกอย่างนะลูก แม่ยังมีทิวมาคอยดูแล แม่ว่าแม่ไม่อยากรวยแล้วล่ะลูก ดูอย่างยายนุชสิ ลูกแกน่ะ ส่งเงินมาให้ใช้อ่ะ มีเงินมีทองตั้งมากมายอ่ะ แต่ส่งเงินมาให้แม่ จนไม่รู้ว่าแม่ตาย ไปกลับบ้านเรา
พี่เทิด มันก็จะค่ำแล้วนะพี่ เรากลับกันเถอะ งานที่เนี่ย มันก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เราอ่ะ ต้องขับรถกลับกรุงเทพอีกไกลเลยนะพี่ จูโน่อ่ะก็บ่นก็งองแงแล้วนะพี่ไม่อยากอยู่แล้ว กลับบ้านเรากันนะ พี่เทิด พี่เทิดพี่ พี่เทิด พี่รู้ไหมเนี่ยว่าเงินที่พี่ส่งให้แม่ทุกเดือนอ่ะ แม่ไม่ได้ใช้สักบาทเลยนะ เนี่ย สองปีมาแล้วนะพี่ฉันน่ะไปเช็คสมุดบัญชีมาไม่มียอดถอนออกเลยมีแต่ยอดโอนเข้า
พ่อครับ พ่อจะร้องไห้ทำไมครับ โตขึ้นผมจะตั้งใจทำงานหาเงินนะครับ ผมอยากให้คุณพ่อสบายเหมือนคุณย่าครับ ผมจะให้พ่ออยู่บ้านไม่ต้องทำอะไร ผมจะดูแลพ่อและก็ส่งเงินมาให้พ่อใช้เองครับ